โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Big Win slot กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาเรามาเล่นกันเกมนี้เลยเกม อะไรเนี่ย Fortune T นะคุณผู้ชมมา มันซื้อได้สูงสุดเป็นเท่าไหร่อ่ะ 7,500 เหรอโอเค เรามีทุนมา 100K นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาซื้อ free game กัน มา รับชมความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะคุณผู้ชมไปเลย โอเค เกมนี้ต้องอาศัยซองค่อนข้างที่จะเยอะนะ ถ้าเราไม่มีซองนี่ก็ การันตีกันเจ๊งได้เลยนะคุณผู้ชมแต่ไม้แรกมันเจ๊งเสมอคุณผู้ชม ตัวคูณมาเยอะก็จริง โอเคซองมาครับซองสีแดงมาหนึ่ง เราต้องการซองสีทองนะซองสีทอง ผมเคยได้สูงสุดอยู่ที่4ซองนะคุณผู้ชมแตกแบบบันเทิงเลยวันนั้นนะ เล่นกูแล้ว โอเคยังอยู่ยังอยู่ อย่าทำอย่างนี้นะเพื่อนโอเคสวยครับมาอีกหนึ่งซอง ขาดซองแดงอีกหนึ่งซองนะคุณผู้ชมมันจะรวมกันเป็นซองสีทองนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น มันต้องอย่างนี้ กำไรตั้งแต่หมายแรกเลยหรือเปล่ากำไรเลยหรือเปล่า ถ้าซองสีทองลงนี่ก็กำไรหรือเปล่า ถ้าจะยากว่ะ หรือว่าโดน โอ้ยยังไม่โดน ยังนะฮะ ดูจาก รายจ่ายนะ1 2 3 4 5 6 7 8มันก็ได้กำไรนะคุณผู้ชมไม้เนี้ย ไม่ได้กำไรนะแต่ว่ามันได้กำไรนิดเดียว ได้กำไรนิดเดียวนะคุณผู้ชมเอ้ยก็ไม่นิดนี่ 12,000เลยนะเราซื้อไป 7,500 เองนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง มาไม้ต่อไปคุณผู้ชม มันยังได้กำไรแบบไม่เป็นก่อเป็นกรรมอ่ะ จบเลยปะล่ะ จบเลยปะล่ะ โอ้โหจบเลย โอ้โห เวลาให้กำไรนะ ให้ไม่กี่พันไอสัตว์เวลากินคืนกินเต็มเย็ดแม่ เอาอีกปะล่ะเพื่อน เอาอีกปะล่ะ เออโถ่เอ้ยนึกว่าจะแน่ โหแต่เมื่อกี้แม่งกินแบบกินคืนน่าเกลียดมากอะคุณผู้ชมกินแบบ หายไปเลยอะโอเคโอเคไม้นี้หรือเปล่าที่จะเป็นกำไรของเราไม้นี้หรือเปล่า ไม้นี้หรือเปล่า มาน่าจะเป็นไม้นี้แหละคุณผู้ชมที่จะมีกำไร หรือเปล่าวะ ซองสีทองต้องมาอีกอะ ซองทองต้องมาอีก ถ้าแบบนี้ก็ แบบนี้มันก็ได้กำไรไม่เยอะ โอเคเพื่อนซองสีทองมาว่ะ ไปฮะไปกันเรื่อยๆฮะ ไหลดีอยู่นะไหลดีอยู่นะ สวย ยังไม่ได้อีก มันต้องมีซองสีทองเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมมันถึงจะสวักแก๊กมากเลย อย่าเพิ่งหยุดนะเพื่อนอย่าเพิ่งหยุดนะ ไปได้เท่าไหร่เองเนี่ย10 20 40อุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยไม้นี้กำไรเยอะ ถ้าคูณถึง300ได้นี่โอ้โหบันเทิงเลยนะ บันเทิงเลยจริงๆนะคุณผู้ชม มาฮะไปกันต่อฮะ มาสวยครับ แต่ว่า โอ้โหนิดเดียวถึง300คุณผู้ชม นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ แต่แค่นี้ก็กำไรแล้วนะ 28K ได้กำไรมาเท่าไหร่โอ้โห มัน เฮ้ยมันตามน่าเกลียดไปว่ะคุณผู้ชม เรามาแสนน่ะเราจะกำไรแค่20,000เหรอเป็นไปไม่ได้ไม่เอา มาอย่างนี้เลยจบ แบบนี้เลย ปั่นเองเลยถ้าในเมื่อมันซื้อไหมหนักกว่านี้ไม่ได้ก็ยัดอย่างนี้เลยคุณผู้ชม โอ้โห แต่ก็ต้องลุ้นว่ามันจะแตกอีกหรือเปล่านะ นี่แต่ไหลนอกก็โอเคอยู่นะ อุ้ย ตัวแพงด้วยเรียบร้อยเรียบร้อย 10,000 20,000อ่ะโอ้โหเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ แต่เราอยากได้ free game อะ จัดให้หน่อยได้ไหมเพื่อน โอ้วายสวย บูไป50,000ฮัลโหล แบบนี้ free game ไม่ต้องแล้วล่ะ แบบนี้ free game ไม่ต้องละ เอาว่ะ ซื้ออยู่ตั้งนาน กูแตกนอก bet พัน ดีแจ๋วโอเคฮะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดการลงคลิปนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ